สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาอีกแล้วค่ะ มาพบกับสาวกิ๊กคนเลี้ยงวัวค่ะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวค่ะ เลี้ยงงัวแล้วกะกรีดยางพะนะ ทำทุกอย่างที่ทำให้เรามีเงินนะคะ ไผว่าเงินบ่สำคัญเด้พี่น้อง สำคัญคือหยังนี่ค่ะ มีหยังก็บ่ดีส่ำมีเงินเด้อพี่น้องเด้อ มีเงินนี่เขาเรียกว่าพี่เด้ คือสาวกิ๊กนี่แหละค่ะ ตอนนี้บ่มีเงินก็บ่มีไผ บ่คบไผเด้ บ่แม่นว่าไผบ่คบ บ่พบไผค่ะ เฮาบ่มีเงินเนาะ ก็เลยต้องมาหาเงินค่ะ กรีดยางค่ะ จากอาชีพเสริมพะนะ ตอนนี้คล้ายๆ ว่าสิเป็นอาชีพหลักแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรค่ะ ลงแค่แรงค่ะ กรีดไปมื้อละแถวสองแถวก็เป็นเงินเด้พี่น้อง น้ำยางมันหยดปกๆ นี่คือเงินเด้ หยอดน้ำกรดเอา เป็นเงินค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะให้มีเงิน สู้เด้อพี่น้อง พี่น้องก็สู้ โตสาวกิ๊กก็สู้ค่ะ สู้ไปนำกัน สู้จนฮอดมื้อใด ฮอดมื้อใดก็ได้ค่ะ <laughs> ขอให้มีเงินใช้ สู้เด้อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะจ้า